สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดประโยคเด็ดโน้ส อุดมพูดแซะในเดี่ยว 13 แต่ละคำเจ็บถึงใจ เรียกได้ว่าเดือดจริงๆกับเดี่ยว 13 ของโน้ส อุดม ซึ่งมีหลายประโยคที่ทำเอาหลายคนถึงกับร้องเสียงหลง ทั้งบอกว่าจุดแข็งคือหัวใจจุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น ฉลาดพูดตอนไม่พูดฉลาดกว่า นายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง แก้ปัญหาตัวเองด้วยการทำเป็นโมโห เลือกชัชชาติได้ทำงานทำงานทำงาน เลือกลุงตู่ได้ทำใจทำใจทำใจ ตามด้วยรำคาญรำคาญรำคาญ วันก่อนลุงตู่เป็นหัวหน้าประชุมเทคโนโลยีแล้วท่านพูดว่าถ้าท่านเป็นคอมพิวเตอร์ป่านนี้คอมแฮงแล้ว แต่ท่านไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันต้องมีสมองประมวลผล แล้วก็หน่วยความจำนะครับ ท่านไม่มีนะครับ อย่างท่านนี่คือแป้นพิมพ์ดีเฉยๆ ไม่ได้มีจอด้วยซ้ำ ไม่เห็นมีจอผลงานอะไรเลยครับชาวบ้านเรียกว่าแป้นพิมพ์ดีดครับ เป็นรุ่นโบราณด้วยตอกแตกตอกแตกกิ้งกิ้งแขกแขกรำคาญไหมครับรำคาญรำคาญรำคาญ นอกจากนี้ยังพูดถึงยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีโดยระบุว่าปกติเครื่องบินขับโดยกัปตันเก่งๆ แต่ตอนนี้ประเทศเราขับโดย Security Guard แยกแยะก่อนไม่ได้หาว่าท่านเป็นคนไม่ดีนะ คือผมก็เคยชอบเหมือนกันกับท่านเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดี การขับเครื่องบินเก่งไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนดี มันเป็นเรื่องของผู้ชำนาญ ตอนนี้ประเทศเราเนี่ย ตอนนี้ประเทศเราขับโดยคนขับเครื่องบินไม่เป็น ประชาชนบนเครื่องบินรู้สึกว่าจะพาพวกกูไปไหน เราผิดตรงไหนที่เราสงสัยว่าจะพาเราไปไหน พอเราไปถามเขาก็ตวาด เฮ้ยมันเป็นยุทธศาสตร์การเดินทาง ยี่สิบ ปี อย่าบอกเลยว่ายุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ของท่านแค่ ยี่สิบ นาทีกูก็ว่านานไปแล้วครับ ท่านช่วยดีดตัวเองออกจากลำนี้ที ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ